มันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่แบบ สามารถเป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีได้ แล้วก็แบบเหมือนดูแลทุกคน เป็นคนที่ชอบ service อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องรวยนะ เออ จะอธิบายตรงนี้นิดนึง แล้วก็ High Priestess เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสนะคะ หรือว่าทำงานด้านหมอดูนี้ก็ได้ นักพยากรณ์ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเคย อ่า ไม่อยากจะตีในไพ่ที่แบบว่า อืม ไม่ดีเลย energy ไม่ดีเลย เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน คุณจุดเปลี่ยนของคุณ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่อยู่ในความลับไม่ถูกเปิดเผยในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมาก่อน อาจจะเป็นอยู่ในรักซ้อน โดยไม่รู้ตัวถูกดึงไปเป็น อีกคนในความสัมพันธ์หรือเป็นทางเลือกเป็นช้อยอย่างเงี้ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่ชอบลักษณะความรักแบบนี้ คุณจึง คุณจึงไม่ได้อยากโฟกัสเรื่องความรัก ก็เลยหันหน้า มาดูแลตัว มาดูแล หน้าที่การงานนะคะ มารับผิดชอบหน้าที่การงานของตัวเองมากขึ้น แล้วก็มา แล้วก็นิ่ง อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่ไว้ใจใคร ใครที่จะเข้ามาหาคุณกองที่สองเนี่ย ถ้ามาส่องก็คุณด่านแรก โจทย์แรกที่คุณต้องทำนะคะ กับคนกองสองก็คือคุณต้องสร้างความไว้ใจ ให้เขาไว้ใจคุณให้ได้ก่อนเนาะ ไม่งั้นก็ไม่ผ่าน ครบหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง แปดเก้าสิบ โอเค ประมาณนี้นะคะ จุดเปลี่ยนใน ในความเป็นคุณกองที่สองก็คือคุณน่าจะตัดสินใจไม่อินกับความรัก เป็นคนที่ตัดสินใจเองนะคะ ตัดสินใจเอง ตัดสินใจที่จะมาบ้างานเอง เพราะว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยจบความสัมพันธ์ The Death นะคะ มันเกิดจากประสบการณ์ของคุณ มันเลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนให้ตัวคุณเนี่ย อ่า อ่า เป็น เป็น เป็นเพราะความรับผิดชอบด้วย ที่มันไม่สามารถมีเวลา คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเวลานะคะ ให้กับเรื่องความรัก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนที่ คนที่จะมี มีคู่ มีแฟนเนี่ย มันจะต้องมีเวลานะคะ อืม แต่ไม่ใช่ว่าคุณยุ่งทั้งวันจนไม่มีเวลานั่งเล่นพักนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้ย ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปลว่าคนไม่มีเวลา ไม่ใช่ คนที่ไม่มีเวลาหมายความว่า คุณมีเวลา แต่คุณจะต้องเอาเวลาไป พักผ่อนไปดูแลตัวเอง แล้วมันก็หมดไปละ วันหนึ่งคุณไม่มีเวลาที่จะไป take care ใคร หรือไม่มีเวลาจะไป ไป ไปให้ใครมาจีบ หรือว่าจะไปจีบใครอย่างเงี้ยนะ คนกองที่สองนะคะ อะไรจุดเปลี่ยนของคุณคือเรื่องอะไรก็คือตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองที่คุณตัดสินใจที่คุณเบื่อหน่ายในเรื่องความรัก คุณอาจจะเป็นคนขี้เบื่อ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากนะคะ energy อะไรที่มันแบบว่าบางทีคุณอาจจะอยากมีความรักนะ แต่คุณก็จะเจอ energy เดิมๆนะคะ คนที่เข้ามาแบบไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ไม่ได้ตรง type ไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้เข้าใจพูดกันคนละเรื่องคนละภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้แบบมันมี gap ช่องว่างนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่านะคะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่คุณควบคุม control ได้ง่ายกว่า นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของคนที่เลือกกองที่สองนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่สามกัน